สภาพแวดล้อมและคุณภาพชีวิตที่ดี
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพนุชนาถหมายชัย เป็นนักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่ 1 วิทยาลัยเซนต์เทเรซา วันนี้ดิฉันจะมาให้ความรู้เบื้องต้นเรื่อง สภาพแวดล้อมและคุณภาพชีวิตที่ดีในชุมชนเขตเมือง ใน 3 หัวข้อคือ ความหมาย ปัญหา และการปฏิบัติตัวดังนี้ค่ะ ชุมชนเขตเมือง หมายถึง บริเวณที่มีประชาชนอาศัยอยู่รวมกันเป็นจำนวนมาก เป็นศูนย์กลางของความเจริญ เช่น เศรษฐกิจ การคมนาคม ประชาชนประกอบอาชีพหลากหลาย เช่น ค้าขาย นักศึกษา และอุตสาหกรรมค่ะ สิ่งแวดล้อมที่ดีหมายถึง มีการจัดสภาพแวดล้อมให้ไม่มีผลกระทบต่อสุขภาพ ไม่ก่อมลพิษต่อสุขภาพ ซึ่งปัจจัยที่ก่อให้เกิดปัญหาสภาพแวดล้อมมีมากมาย เช่น ฝุ่น เสียง สารเคมี น้ำเสีย และขยะค่ะ คุณภาพชีวิตที่ดี หมายถึง การมีสุขภาพกายและจิตที่ดี ประกอบด้วยการมีสุขภาพแข็งแรง มีการกินอยู่ที่ดี มีสังคมที่สันติ และเอื้ออาทรค่ะ
ฟังปัจจัยสำคัญของสภาพแวดล้อมและคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนเขตเมืองกันไปแล้วต่อไปเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิตที่สำคัญมี 4 ประการด้วยกันค่ะ ได้แก่ปัญหาแรกคือ
1. ปัญหาด้านการจราจร เนื่องจากสังคมเมืองเป็นสังคมที่มีประชากรจำนวนมาก และทุกคนก็ต้องใช้เส้นทาง และมีเส้นทางคมนาคมขนส่งเป็นจำนวนมาก จึงทำให้เกิดการจราจรแออัด และเกิดอุบัติเหตุเป็นจำนวนมาก ปัญหาต่อมา คือ 2. ปัญหาด้านโรคระบาด เช่น โรคไข้เลือดออก วัณโรค และโรคระบาดโควิด-19 ที่เกิดการระบาดไปทั่วโลกที่ผ่านมา ต่อมาเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับ 3. ปัญหาสิ่งแวดล้อมเป็นพิษ ได้แก่ มลพิษทางอากาศ ปัญหาคืออากาศเสียที่มีมลพิษและสารเคมีปนเปื้อน ซึ่งจะมีผลกระทบต่อสุขภาพและทรัพยากรธรรมชาติ มลพิษทางน้ำ ปัญหาน้ำเสียเกิดจากการตั้งถิ่นฐานชุมชนใกล้แม่น้ำ ปล่อยน้ำเสียลงคลองมากขึ้น การระบายน้ำทิ้งโดยไม่มีการบำบัดหรือจัดการที่ดี จึงทำให้ทิ้งขยะลงคลอง และปัญหาสุดท้ายคือ 4. ปัญหาขยะมูลฝอย มลพิษที่เกิดจากขยะ เกิดจากการทิ้งขยะไม่ถูกที่ ขยะถูกสะสมไม่มีการจัดการ และย่อยสลายที่ดี จึงทำให้ขยะส่งกลิ่นเหม็นและขยะล้นเมือง
สำหรับวิธีการปฏิบัติเพื่อให้มีสภาพแวดล้อมและคุณภาพชีวิตที่ดีในชุมชนเขตเมือง 1. ดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอ โดยการกินอาหารที่มีผลดีต่อสุขภาพให้ครบ 5 หมู่ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และหมั่นตรวจสุขภาพ รวมทั้งการดูแลความปลอดภัยจากสภาพแวดล้อม ป้องกันโรคและป้องกันอุบัติเหตุเพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี 2. ดูแลจิตใจให้ผ่องใส ช่วยลดความเครียด อย่างเช่น การสวดมนต์ก่อนนอน นั่งสมาธิ อารมณ์ดี ยิ้มแย้ม และหัวเราะ แค่เราหัวเราะวันละนิดจิตใจก็แจ่มใสแล้ว รวมถึงสุขภาพของเราด้วย การมองโลกในแง่ดี ตัดสินเหตุการณ์ต่างๆ ให้เป็นเชิงบวก และการไม่คิดร้ายต่อผู้อื่น มีสติ ฝึกสมาธิ การนั่งสมาธิหรือการควบคุมอารมณ์จะช่วยให้ไม่โกรธง่าย และมีจิตใจที่สงบ 3. จิตอาสา พร้อมเป็นผู้ให้ คือการให้ในสิ่งที่เราไม่ได้ใช้แล้ว เสียสละให้ผู้ที่ไม่มีได้ใช้ต่อไป สร้างความสัมพันธ์ ทำกิจกรรมร่วมกับชุมชน ร่วมทำกิจกรรมต่างๆ กับคนในชุมชน เช่น การทำความสะอาดพัฒนาชุมชน การออกกำลังกายโดยการเต้นแอโรบิก เป็นต้น 4. หลีกเลี่ยงอบายมุขต่างๆ เช่น หลีกเลี่ยงสิ่งเสพติด และหลีกเลี่ยงการพนัน 5. ปรับปรุงสภาพแวดล้อมให้ดี ทั้งบ้านของตนเองและในที่สาธารณะ ไม่มีมลภาวะ อากาศถ่ายเทได้สะดวก ซึ่งเราสามารถสร้างขึ้นมาเองได้ เช่น การทำความสะอาดที่อยู่อาศัยของเราเป็นอันดับแรก และสุดท้าย เข้าถึงแหล่งข้อมูลข่าวสารและแหล่งเรียนรู้ เช่น ศูนย์สาธารณสุขในชุมชน เสนอความคิดเห็นต่อคณะกรรมการในชุมชน เพื่อช่วยพัฒนาแก้ไขปัญหาภายในชุมชน และมีกิจกรรมให้ความรู้แก่คนในชุมชน เพื่อนำไปแก้ไขปัญหาต่อไปได้ สุดท้ายนี้พวกเราขอฝากทริคง่ายๆสำหรับการแยกขยะให้เป็นเงิน โดยจะทำยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
ดาษ A4 ราคาขายอยู่ที่ 1 บาทต่อกิโลกรัมครับ แต่ถ้าเราแยกกระดาษสีและกระดาษขาวดำออกจากกัน กระดาษสีจะขายได้ประมาณ 1-2 บาทต่อกิโลกรัม ส่วนกระดาษขาวดำจะขายได้ 6-8 บาทต่อกิโลกรัมเลยนะครับ ต่างกันเยอะนะ เห็นไหมล่ะ ส่วนขวดแก้วที่ฝาเป็นอลูมิเนียมนะครับ จะขายได้เพียง 1 บาทต่อกิโลกรัม ซึ่งเมื่อเราแยกขวดแก้วและฝาออกจากกัน แต่ต้องแงะโฟมที่อยู่ในฝาออกด้วยนะครับ ขวดแก้วจะขายได้ประมาณ 1 บาทต่อกิโลกรัม ส่วนฝาจะขายได้ประมาณ 10-15 บาทต่อกิโลกรัมเลยนะครับ นี่แยกแค่นิดเดียว ราคาต่างกันเยอะเลยนะครับ ส่วนกระป๋องเหล็กที่ฝาเป็นอลูมิเนียมนะครับ ราคาขายอยู่ที่กิโลกรัมละ 3-4 บาท แต่ถ้าเราแยกตัวกระป๋องและฝาอลูมิเนียมออกจากกัน กระป๋องจะขายได้ประมาณ 3-4 บาทต่อกิโลกรัม ส่วนฝาเนี่ยที่เห็นจิ๋วๆแค่เนี้ยสามารถขายได้ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัมเลยนะครับ ซึ่งราคาที่พูดมาก็ขึ้นอยู่กับการผันผวนของแต่ละช่วงเวลาด้วยนะครับ แต่ก็ทำให้เราได้เห็นนะครับว่าแค่แยกด้วยวิธีการง่ายๆแค่เนี้ยนอกจากจะได้ราคาดีขึ้นแล้ว ยังสามารถนำไปรีไซเคิลได้ง่ายนำกลับมาใช้ใหม่ได้เร็ว ดีต่อเรา ดีต่อโลกด้วย ดีไหมล่ะ
สภาพแวดล้อมและคุณภาพชีวิตที่ดี มีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิตของคนในชุมชนเขตเมือง ปัญหาต่างๆ หากไม่ได้รับการแก้ไข จะทำให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพ เราจึงจำเป็นต้องช่วยกันดูแลชุมชน เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี และยั่งยืนต่อไป